ยอดพ่อเป็นของนี่เจอนะครับ ตื่นเต้นนะครับนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ จะได้รู้หมายความว่าเมืองที่เสื้อกับสูงทางหนังนะครับว่า mood and tone mood and tone ของหนังสิเป็นแบบไหน ทีม production สิเป็นไปแบบไหนนะครับ เข้าฉายวันที่ 17หนังเข้าฉายวันที่ 17 กคนะฮะ ผมออกจากนี้ 10 โมงนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อ ไปงานโปรโมทหนังนะครับ ที่กรุงเทพ นะครับ ที่หลักอยู่ในพิธีจังหน่อย นะครับ แล้วก็ลงโจกเดินทางไปกรุงเทพ แล้วก็มื้ออื่นอันนี้มื้ออื่นกันพักพอดีแต่มื้ออื่นบ่มีงาน
เอ้า
แม่นบ่โอ้31 1แม่นบ่มื้ออื่นมีงานบ่
มีค่ะ
มีจ้ะมื้ออื่นอยู่สุรินทร์คือกันนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
อยู่ จอม
จอมพระ
พระ
มื้อใดก็เอามื้อเจ้าพระมื้อใดเดินทางกรุงเทพ
วันที่ 1 จ้ะเป็นวันเดินทาง
วันที่ 1 จอมพระวันที่2เดินทางค่ะ
วันที่ 2เดินทาง
เออ
วันที่3อยู่ชลบุรี
วันที่ 1เดินทางเนาะ
วันที่ 2 ค่ะ
วันที่2 จ้ะ
อ๋อวันที่ 2เดินทาง
มื้ออื่นวันที่ 1แล้ว
ฉายยังก็ 17 กคนะครับวันที่17กค
มื้ออื่นวันที่ 1 จ้ะพ่อ
อิหยังงง
วันที่17กคนะครับฉายทั่ว
ลงมือลงเว้นแล้ว
เออ
ผมว่านี่ขอบคุณสำหรับอุเท
ลงมือคือกันแต่รู้ว่ามื้ออื่นมีงานอยู่เดะ
GPS แหม
อยู่ที่โคราชนะครับของร้าน
วัดพระโกศสุข
GPS ในเครื่อง
สำราญ
ไม่ใช่
โทรศัพท์
เออแม่น
อ้อ
ตอนแรกเขาว่าอ่าน
พี่หมอน แม่
ปักโกติ
แม่ แม่
จ้ะ
ฟัง GPS มุ่งหน้าทางเหนือเอา
นี่ GPS พ่อโจติ
เปิด GPS บอก FC พร้อมย้านมาบ่ถูกบ่ <laughs> เพิ่นไลฟ์สดพร้อมเปิด GPS พร้อม
ถล่มซอยกันมื้ออื่น ขึ้นเทิงเวทีพ่อบ่อยู่ก็เว้าถึงไทยอ้อแหน่แม่
วันนี้คือพิธีถวายอุโบสถ
สิฉายวันที่17นำซุมื้อก็เว้าฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อใดพ่อบ่อยู่
ก็อยากให้พ่อมาเว้าเลยแหละ
โอ้แผนเพิ่นน่ะ
บอกก็พ่อบ่ได้ไปงานแม่พ่อไปอีหลาก็เว้าแทนพ่อตัว
อยากฟัง
ฉายวันที่17
พอละ
เฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้วิดีโอคอลมาขึ้นจอซุมื้อติ <laughs> ฝากพ่อแ
เออ
17 กค
ม่พี่น้องครับ
บ่ฮู้ครับเป็นหนังแบบนี้พี่น้องต้องโปรด
อัดเสียงเราไว้ติ
ตายคือจั่งได้ VTR อันนั้น
ติดตามก็แล้วกันภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ผมบอกเลยว่า
หัวเพลงนั่นขายเลือดนักสู้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่อง นะครับเป็นหนังที่ดีในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้50 55
บ่ทันได้นอนเลยจ้ะไปฮอดบ้าน
2 รอบ 2 รอบ
อาบน้ำอาบหยัง
พี่น้องครับ
ยังว่าอยู่พากัน
เดี๋ยวนี้กำลัง
ว่าจะ nap นิดหนึ่งก็บ่ได้
อืมอันนี้ได้นอนชั่วโมงเดียวนึงโอ๊ยอาบน้ำก็สิ
35,000 บาทโดยประมาณ ติดที่
แล้วภารกิจ
เพิ่นแล้ว หอดมือหนังฉายว่ามันบ่ไปอยู่ที่พี่น้องเอ้ย ซัพพอร์ตนะครับพี่น้อง
แต่งตัวสวยหลาย
ติด GPS แล้วครับ มื้ออื่น9 โมงเช้าครับแชร์ออกไปทั่วโลก หรือไปคอมเมนต์หลายๆนะครับ ที่ยูทูบสาวน้อยแพงที่เพจนะครับ
ค่ะองค์หญิงมาแล้ว
เราจะปล่อยเพจนี้นะครับ
เจ้าหญิงท่านได้มาร่วมเป็นประธานในวันนี้ พวกเรามีความยินดีที่ได้ต้อนรับเจ้าหญิงพร้อมชาวบ้านทุกท่านนะคะ เมื่อพิธีการในโบสถ์เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะได้มารวมกันตรงประรำพิธีนะคะ ก็คือเจ้าหญิงท่านมาถึงแล้ว พวกเราได้ร่วมยินดี แล้วก็ต้อนรับเจ้าหญิงเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้เจ้าหญิงก็ได้มานั่งร่วมบุญกันกับพวกเรานะคะ
ไปครับ
ก็คือต่อไปนี้พิธีการทาง
หมอหญิงนิกกี้มาถ่ายรูป
ที่เราจะ
เราต้องถอดรองเท้าก่อน
ได้
ไม่ค่ะ
รับบุญใหญ่กันก็คือ พิธีการต่อไปนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
นิกกี้ถ่ายคลิปแล้วคลิปสั้น
ขณะนี้ทางท่านบอสโจนะคะ แล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังเข้าสนทนากับท่านเจ้าหญิงค่ะ เพื่อได้รู้จักกับเจ้าหญิง บุญบารมีหลวงปู่ศิลากับท่านเรือผู้มีบารมีทำให้เรามีวันนี้ขึ้นมาได้นะคะ เพราะเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ในประรำพิธีและในวัดสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ร่วมรับบุญ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกท่านได้รับบุญเหมือนกันหมดค่ะ วันนี้เจ้าหญิงกับ น้องอุ๋งอิ๋งกับทางท่านบอสโจ ก็สนทนากันอยู่นะคะ
ตอนเย็นแสดงที่นี่
เชิญทุกท่านนะคะ
สะอาดไหม สวยมาก จ้าสวยงาม